มีคนบอกว่าครูอ้อนคะช่วยวางแผนรายการนำเที่ยวให้หนูหน่อย พอดีหนูอยากไปเที่ยวลาวใต้ และก็ทราบว่าครูอ้อนเนี่ยเป็นคนฝั่งโน้น มาฟังคลิปนี้กับครูอ้อนค่ะ สวัสดีค่ะครูอ้อนจากช่อง Story of Guide นะคะ วันนี้มาพบกันเช่นเคย กับเนื้อหาสาระดี เข้าใจง่ายตามสไตล์ครูท่องเที่ยวค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะครูอ้อนมีอะไรจะมาแนะนำนะคะ นั่นเพราะว่ามีคนบอกว่าครูอ้อนคะช่วยแนะนำรายการนำเที่ยวให้หน่อยสิคะพอดีว่าหนูวางแผนอยากไปท่องเที่ยวที่ลาวใต้นั่นเองค่ะ เพราะว่าทราบว่าครูอ้อนเนี่ยเป็นคนฝั่งโน้น จริงๆ แล้วครูอ้อนไม่ใช่คนฝั่งโน้นนะคะครูอ้อนเป็นคนอุบล แต่พื้นที่บ้านของครูอ้อนเนี่ยติดกับฝั่งแม่น้ำโขงค่ะครูอ้อนเป็นคนอีสานนะ